พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชาติพันธุ์ลาวคั่ง วัดทุ่งผักกูด ตั้งอยู่ ณ วัดทุ่งผักกูด ตำบลห้วยด้วน อำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐม พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นชาติพันธุ์ลาวคั่ง วัดทุ่งผักกูด เกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันของชาวบ้านและนักวิชาการในท้องถิ่น เพื่อจัดแสดงประวัติความเป็นมาและวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นที่มีเชื้อสายลาวคั่ง ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งที่อพยพมาจากลาวในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ พิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่ในวัดทุ่งผักกูด อาคารจัดแสดงจำลองเรือนพื้นถิ่นลาวคั่ง โดยจัดเก็บและจัดแสดงวัตถุต่างๆ ได้รับการจัดแบ่งตามหมวดหมู่ของการประกอบอาชีพหรือการทำกิน อันได้แก่ เกษตรกรรม ข้าว การเพาะปลูก ทะนานใส่ข้าว ไม้คานหลาว ที่ใช้ในการแทงข้าวหรือพุ้ยข้าวในระหว่างการเก็บเกี่ยว การประมง เครื่องมือดักสัตว์น้ำ หาปลา เครื่องมือช่างที่แสดงให้เห็นถึงงานช่างไม้ที่บ่งบอกถึงการทำงานไม้โดยคนท้องถิ่นเป็นต้น พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่งแห่งนี้ เพิ่งเปิดประตูต้อนรับสาธารณชนเป็นครั้งแรก เมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นพิพิธภัณฑ์น้องใหม่ในจังหวัดนครปฐม พิพิธภัณฑ์ดังกล่าวมาจากการทำงานของชุมชนและอาจารย์จิตตกวี กระจ่างเมฆ ซึ่งเป็นนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องราวทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่ง อาจารย์จิตกวีกล่าวถึงความเป็นมาของกลุ่มชาติพันธุ์ลาวคั่ง ที่สามารถนับย้อนตั้งแต่ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ หากอ้างตามการศึกษาของศาสตราจารย์ธวัช บุญโนทก ซึ่งท่านศึกษาเรื่องนี้เหมือนกัน ในความเป็นจริง ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าที่มาแต่นักวิชาการมักกล่าวว่า กลุ่มลาวคั่งสืบเชื้อสายมาจากหลวงพระบาง นั่นคือฐานเสียง ภาษาพูด ผู้เขียน ไปเหมือนที่โน้น และฐานเสียงตรงนี้เหมือนไทยเลย ในชุมชนบอกกล่าวกันว่า พ่อแม่จากหลวงพระบาง แต่บางกลุ่มที่อายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปี ว่ามาจากทางเวียงจันทน์ มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อมีการกวาดต้อนมาครั้งสงครามระหว่างไทยกับลาว โดยเฉพาะเมื่อเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏ ก็มีการกวาดต้อนมาจากหลวงพระบางเป็นจำนวนมาก และไพร่พลมาพักที่เวียงจันทน์ก่อน ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านบางกลุ่มจึงบอกว่ามาจากหลวงพระบาง แต่บางส่วนว่ามาจากทางเวียงจันทน์ หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าชื่อพิพิธภัณฑ์เขียนว่าลาวคั่ง ซึ่งแตกต่างจากงานทางวิชาการหลายแห่งที่ใช้คำว่าลาวคั่ง อาจารย์จิตตกวีอธิบายไว้ถึงความแตกต่างในการเรียกชื่อกลุ่มชาติพันธุ์ในรูปแบบที่เป็นลายลักษณ์นั่นคือ คำว่าลาวคั่งอาจเกี่ยวข้องกับที่มาของบริเวณที่เป็นสถานที่ดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์ในลาว บ้างนำไปเชื่อมโยงกับ คั่ง ที่ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการย้อมผ้า และเป็นผ้าทอที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติ นั่นคือ ผ้ามัดย้อมและผ้าขิด แต่คำว่าลาวคั่งที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลือกใช้สำหรับเป็นชื่อเรียกและการสะกดคำอย่างเป็นทางการ เนื่องมาจากการออกเสียงในภาษาคั่งที่ไม่มีการควบกล้ำ ฉะนั้น ลาวคั่ง น่าจะมีความเหมาะสมในการบอกถึงชาติพันธุ์และชื่อพิพิธภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นที่นี่